In ร่วมกันเสร็จปั๊บไปดูคนไข้จริงที่เตียงแล้วก็ observe แค่นี้ แล้วก็มา reflect ขั้นตอนมันมีประมาณนี้เองนะ แต่หัวใจสำคัญคือเราไม่ค่อยมีเทคนิค reflect เรา reflect ไม่เก่ง เราไม่รู้น้องน้องรู้จะคลิกเนี่ยมันเขียนง่ายนะมันบอกว่าสะท้อนคลิปอะไรอาเชิญน้องค่ะชื่ออะไรจ้าคนสวย ชื่อเล่น เป็นนิเทศกลุ่ม โอเคอ่ะเริ่มเลยนะ กระบวนการ pre-op
โลโลโล test
แล้วไม่สันดูไฮแล้วแบบทำไมเด็กดูให้เยอะ
โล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  test ทดสอบ
ประเด็นสันน่าจะเป็น pre-op care ประเด็นเน็ตน่าจะเป็นการให้ยา high alert
ก็เลยว่าแบบเอาตรงนี้ได้เห็น
ไม่เป็นไรวางแผนตามนั้นแหละ
ค่ะ ก็
เชิญลองทบทวนดูซิจะพูดกับน้องว่ายังไง
วันนี้เป็นไงบ้างปุ้ยยุ่งไหม
ก็พอประมาณค่ะไม่ได้ยุ่งมาก
พอดี เออ เออ วัน
ปกติไม่ยุ่งยุ่งตอนพี่
แต่ว่า
ยุ่งตอนที่มา
มานี่เลย
มีตอนที่ยุ่งกว่านี้ก็มีค่ะ
<laughs> ไม่แล้วสิ พอดีวันนี้พี่
ปุ้ยนี่ระดับไหนอ่ะ
จะขับไปนะ
ของหนู
ปุ้ยนี่ expert ประสบการณ์เท่าไหร่
ประมาณปีนี้แค่7 ปีค่ะ7 ปี7
เท่าไหร่นะ
7 ปี
ปีค่ะ
อ๋อเป็นตีความเป็นอะไร proficient ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ proficient อ่ะเริ่มเลยจ้ะ
เชีย ค่ะ ก็วันนี้พี่ขอเวลานิดหน่อยอยากจะมาทบทวนเกี่ยวกับการให้ยาไอ้นี่ high alert ของ เรานะเพราะว่าบ้านเราอ่ะเหมือนรับคนไข้
High alert จ้ะโอเค
stroke อะไรเงี้ยเยอะมันก็มียา high alert หลายหลายตัวแต่อย่างพวก nicardipine อะไรเงี้ยแล้วช่วงนี้เราก็มีเคสด้วยพี่ก็เลยว่าอยากให้พูดทบทวนให้พี่ฟังนิดนึงว่าทำยังไงมั่งเวลาแบบให้ยานะ
ได้ ของหนูส่วนใหญ่ถ้าเป็นเคสพวก hemorrhage อะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นพวกให้พวก
อ่ะเลขาเช็ค work in กับแบบประเมิน
ไอยาตัว nicardipine เยอะค่ะคืออย่างแรกเราก็ต้องตรวจสอบ คำสั่งแพทย์อะค่ะว่าแพทย์ให้ยาอะไรเช่นยา nicardipine แล้วก็จะคีย์ลงใน ระบบอะค่ะ
ปุ้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ยค่ะ
ปุ้ยลองไปหยิบคู่มือยามาสิมีคู่มือยาไหมจากเภสัช
คู่มือยาเดี๋ยวนะ
คู่มือ เขาเรียกอะไรไหม รายชื่อยา high alert drug ในโรงพยาบาลประจวบ
มันจะติดไว้ในห้องเตรียมยา
ต้องเติมยา
มันประกาศกี่ตัว มีกี่ตัวอ่ะ
เดี๋ยววิ่ง ไป
high alert drug ในประจวบมีกี่ตัวไปถ่ายมาก็ได้ปะ
ได้
เขาประกาศกี่ตัว
รู้สึกจะ30 35
35ประกาศชื่อรายการยา high alert drug ในโรงพยาบาลประจวบ ที่ใช้ได้มีกี่ตัว25ตัวบอก35
จำไม่ได้35ค่ะ35
เดี๋ยวให้ได้ไปถ่ายมาเลย ปกติแล้วนะคะร่มใหญ่ของ high alert drug ต้องถูกออกมาจากเภสัช
ใช่
ของประจวบต้องประกาศให้เราทราบใช่ไหม และมี indication อะไรในการใช้ เราก็ซูมเล่มนั้นออกมาเป็น nurse เขียนแบบ nurse อีกทีหนึ่งนะว่าคู่มือยา high alert drug ของ nurse
ของหนูมีทั้งหมด
เอามาดูซิคนสวย
35รายการ
35ตอนนี้วันนี้ปุ้ยจะให้ปุ้ยยาตัวไหนใช้บ่อย
นิคาดิปีนค่ะใช้บ่อย
nicardipine อ่ะ วันนี้มีเคสไหม
มีค่ะ
มีเคสอยู่
มี
มีเคสอยู่แต่ว่าให้ไปแล้วใช่ไหม
เคสอยู่ ให้ไปแล้วค่ะ
โอเคงั้นเราจะไปดูแค่นั้นพอเอาทบทวนให้พี่ฟังก่อน nicardipine ผสมในอะไร
ของหนูก็จะผสมใน normal saline ค่ะเขาจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ1:5
น้ำมันสลา เอากระดาษเขียนเอามี iPad ไหมกระดาษเขียนเลย
ไม่ได้เอาปากกา
เอาแบบ
ถ้าแพทย์สั่งขนาดนี้จะต้องผสมขนาดไหน
ของหนูอะค่ะก็จะสมมติว่าให้ rate 5ใช่ไหมคะมันเป็นนี้
ห้าอะไร5ไมโครกรัม per กิโล
5 ml
ใช่
5 cc per
5 cc อ่ะโอ เค
hour นี่ค่ะ1:5
1 แอมป์ของ nicardipine มีกี่มิลลิกรัม
1 แอมป์มันมี10มิลลิกรัม
โอเคผสมเท่าไหร่จ๊ะ
ของหนูอะก็จะใช้ normal ขวด100อะค่ะ normal
โอเคเขาบอกมาเลยไหมเขาจะมี
ฮะ
ยาห้องยาจะเขียนมาให้พร้อมไหมเป็น one dose ไหม
ไม่คือไม่ได้เขียนแบบ
ห้องยาจะเขียนสติ๊กเกอร์มาว่าให้ผสมเท่านี้อย่างเงี้ยเขาทำให้เราขนาดนั้นไหม
การ
ไม่ค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่ค่ะเขาจะมี
มีแค่ให้
เราต้องเทียบ
ให้เรามาทำ
ระบุ
สติ๊กเกอร์
เอง
แค่ว่า
กันเอง
ให้ผสมในสารละลายอะไรค่ะแล้วก็คงตัวได้อยู่เท่าไหร่
แต่เขาเขียนหน้านั้นมาอยู่
ใช
ใช่
หน้าซอง
่
ใช่ค่ะ
มาอยู่โอเค
ค่ะ แล้วก็จะมีใบมาให้
เคยมีการผสม
ใบหาย
ไม่ถูกไหมวอตสัน
ยัง
ไม่เคยนะ
ไม่มีของเราไม่มีเพราะว่าเราจะคีย์น้องก่อน
ไม่มีอ่ะโอเค
ของหนูอะค่ะก็จะใช้ normal ขวด100อะค่ะก็คือยา 1แอมป์อะมันก็คือ
โอเค
มี20
10
จะ
10 มิลลิกรัม
มิลลิกรัม
โอเค
ทีเนี้ยของหนูก็จะใช้2แอมป์ก็คือ20มิลลิกรัม
โอเค
ทีเนี้ยมันเป็น1:5ค่ะน้ำก็จะใช้
โอเค
ดูดออก 20ก็คือ80
80
พี่จะสรุปว่าเขาน่าจะโอเค ทีไปเอาแค่นะทีนี้เราจะไปที่เตียงนะเราจะไปที่เตียงคนไข้ไปเอาใบ
ได้
observe เขาเรียกว่าใบ
ใบ observe ที่เป็น
observe อาการและอาการข้างเคียง
ใบแขวนใช่ไหมคะ
ใบ observe อาการข้างเคียงจะมีใช่ไหมว่าประเภทยา high alert มีอยู่กี่ตัว หลักการก็คือจะต้องมีใบที่ observe อาการนะ เช่นอินซูลิน เฮปาริน เนี่ย
จะเป็นใบ
nicardipine จะเป็นใบแบบใบยาว
ใบยาวๆเขาจะให้ห้องยาเขาจะให้มา
ยาวๆเภสัชให้
ๆเขาจะปริ้นให้ว่าให้ดูอะไรบ้างใช่ไหมแล้วเราเอาไปเก็บไว้ที่ไหน
ใช่
เก็บไว้ในชาร์ตต่อไปเป็น paperless เราจะไปพิมพ์ในอะไร
เภสัชเขาจะดำเนินการอยู่ค่ะว่าให้มันมีตีพิมพ์ข้างใน paperless แต่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงสแกน อะไรกันอยู่
สมมติว่าไอ้เจ้านี้ชื่ออะไรถ้ามองในแง่ของในเมื่อมันพร้อมกันกับ paperless เพื่อประหยัดงานเวลาของพยาบาล คิดว่าจะให้ไอ้ตัวเป็นยาวๆนะ
ค่ะ
มันอยู่แบบในช่องใช่ไหมแล้วก็ติ๊กเอา ถ้ามันมีอาการ ถูกปะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าให้เราติ๊กในกระดาษแล้วไปสแกนอีกทีนะคุณจะต้องออกแบบมาหมายถึงระบบใหญ่อะ ถ้าฉันดูคนไข้ on nicardipine เปิดหน้าจอออกมามันจะเป็นช่องช่องช่อง drop down list แล้วก็ติ๊กปิ้วเข้าไป มันถึงจะไปสู่กระบวนการความเสี่ยงว่า
Yes
near miss ไม่ near miss ใช่ป่ะ เราต้องเป็นเช่นนั้นนะ อย่าไปในนี้เราไปสแกนอีกรอบนะ เพราะตอนนี้โรงพยาบาลหนูพัฒนามาพร้อมกันทั้งเรื่อง paperless ทั้งเรื่อง Hot XP ทั้งเรื่องการทำงาน
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยคิดว่าถ้ามันเป็นตัวยาวๆนั้นน่ะ คุณพี่เภสัชคุณก็ต้องไปช่วยโปรแกรมในการเอาเข้าไปให้เราติ๊กนะ
ใส่ข้อมูลให้เรา
เออ ไม่ใช่ให้เรามาทำอีกรอบนึงนะ ได้ยังไงไอ้ปุ้ย อันนี้เรามีความรู้สึกว่าเราประเมินผลแล้วว่าน้องน้องปุ้ยนี่คือ proficient ประสบการณ์ 7 ปี
ใช่
จากการพูดคุยซักถามเชื่อได้ว่า น่าจะ process ได้ก็เลยจะให้ไป test เรื่องของการอธิบายคนไข้เลยเข้าใจว่าปกติเราก็ต้องพูดจนจบนั่นแหละ แต่เวลาเราน้อยไงอาจารย์ก็เลยชุบตัดขวางว่าเออมันพอได้แล้ว
อืม
มันอธิบายได้ก็ให้พาไปดูที่เตียงเลย
ได้
สาระสำคัญคือจะให้ไปดูใช่ไหม observe อะไร ผู้คนไข้ว่าอะไรอะไรเงี้ยคือเน้นบทบาท nurse เน้นบทบาท nurse ซึ่งอยู่ในขั้นที่ข้อ 8 ให้ข้อมูลและแนะนำผู้ป่วยให้สังเกตอาการผิดปกติอย่างเงี้ยนะ
ใช่
เราจะเช็คข้อ 8 ถึงไหนแล้ว น้องปุ้ย อาจารย์กับพี่ปัดเชื่อว่ากระบวนการในการเตรียมในการผสมของหนูถูกต้อง เพราะว่าหนูประสบการณ์สูงแล้ว
ค่ะ
เราก็เลยจะ test หนูเฉพาะข้อที่ 8 ของ Work in ได้แก่ การให้ข้อมูลแนะนำผู้ป่วยนะ เพราะนั้นเวลาปุ้ยไปที่เตียง
ค่ะ
ปุ้ยก็ลองประเมินคนไข้ให้อาจารย์กับพี่ปัดดูว่าตัวเองจะบอกเขาว่ายังไงว่ายาที่เขาแขวนอยู่เนี่ยมันทำเพื่ออะไร รู้สึกเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเขาได้มีปฏิสัมพันธ์เพื่อประเมินการให้ยาโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาตัวนั้นมาดูซิว่ามีอาการแทรกซ้อนไหม อันนี้เราเป็นตัวติ๊กของเราเอง
อื
โอเคบ่
มค่ะ
พร้อมไหม ไปทำให้ดูเฉพาะการพยาบาลข้อที่ 8
ข้อที่ 8 เพราะอันอื่นอ่ะโอเคแล้ว
อ๋อ ได้
ท่วงท่าทีเป็นยังไงจะพูดว่ายังไงเขากลัวอะไรวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยอ่ะไปปุ้ยไป พี่จะดูตามนี้อ่ะ
ผสมมาถูกไหม
ยอดก็28 ventilator ก็6ไป ไหนล่ะอ๋อไม่มีญาติไม่รู้โอเคนี่เพราะอะไรอ่ะเขาทำที่ขนาดนี่ Glasgow Coma Score
ของคนไข้อ่ะ E4 VT M5
E4 VT M5 โอเค verbal ไม่ใช่
แล้วก็ของคนไข้อะค่ะ
พูดไม่ได้
คือตอนแรกอะnicardipine นะให้ rate เยอะแต่ว่าตอนนี้มันอยู่
หายลดลงมาแล้วค่ะ
ไตเตดลงมาค่ะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าในบทบาทของญาติค่ะสมมติว่าเรามาให้ยาเราก็จะแจ้งเขาว่าเนี่ยคนไข้มีระดับความดันสูงก็คือยาตัวนี้คือยาลดความดันนะ
ไตเตดลงมา
โอเค
แล้วก็ถ้าเกิดว่าในบทบาทของญาติอะค่ะ ถ้าเกิดว่าญาติอยู่ข้างเตียงเราก็จะให้คำแนะนำกับญาติว่าคอยสังเกตบริเวณแนวเส้นนะคะ
เราดูตัวชี้วัดเส้นไปตีบด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดูเกี่ยวกับเส้นสายตีบหรือว่ามีอาการบวมแดงก็ให้ไปแจ้ง
แล้วนี่เขาจะมีคำสั่ง cover ไปไหมว่าไม่ให้ต่ำเท่าไหร่หรือไม่เกิน
มีมีค่ะ
เขาให้เท่าไหร่ไตเตดระหว่าง
ก็คือจะ เขาจะให้ไตเตดทุกเขาจะต้อง observe ทุกชั่วโมงอะ
น้อยกว่า
คือ
keep BP เท่าไหร่เออ keep
140
140
ใช่ค่ะ แล้วก็จะไตเตดเรื่อยๆของเราก็จะดูพวกเกี่ยวกับ
มองเห็นนั่นนะนาฬิกานวัตกรรมอะไรอะ พลิกตัว
อันนั้นคือพลิกตะแคงตัวทุก2 ชั่วโมง
เอาไปดูซิ ป้องกัน bed sore
ใช่ค่ะ
เป็นนวัตกรรมนาฬิกา
ใช่
อ่ะไหนลองเข้าไปดูซิ
เราก็ตะแคงซ้ายก็ตามเวลานี้เลย แต่ปกติ
อันนี้กี่โมง
อันนี้ตอนก็จะเป็นของ9 โมงตะแคงขวาแต่ตอนนี้มันเป็น10 โมง
โอเค แล้วเราเริ่มเลขคี่ใช่ป่ะตะแคงขวา
แต่บางทีแบบว่าการทำงานถ้าเกิดว่าคนไข้เยอะมันก็อาจจะปรับเปลี่ยนเวลาบ้างนิดหน่อย
โอเคโอเคแต่ถือว่ามีการทำเนาะ
อาจจะเลื่อน ใช่
หนูคุม pressure sore ได้ไหมบ่
ได้
มันก็มีตัวชี้วัดที่ต้องเก็บด้วยเหมือนกัน
อืม คือพูดง่ายๆไม่ใช่ ให้ความเป็นธรรมกับตัวเองอยู่ใช่ไหมเอาแค่ primary ไม่ไป secondary อ่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเลยนะเวลาเขียนตัวชี้วัดอ่ะ
ค่ะ
คงยังมี ablation ได้บ้างนะ หมายถึงว่าเขาเรียก primary
primary
ablation อ่ะ แต่ไม่ให้ ablation turn ไปเป็น secondary เวลาเขาเก็บตัวชี้วัด แต่ไม่ใช่หมายความว่า pure เลยมันไม่แฟร์มันเป็นไปไม่ได้หรอก
เป็นไปไม่ได้
เออกับ nurse
ด้วยบริบทหลายอย่าง
อัตราการเปลี่ยนจาก primary ไปสู่ secondary ต้องเป็นศูนย์อย่างเงี้ย หมายถึง bed sore อะ
ค่ะ
เพราะอย่างเงี้ยเห็นไหม body weight ขนาดนี้ แล้วมันมีน้ำหนักเยอะ เราให้ความเป็นธรรมกับตัวเราเอง ว่าเฮ้ยมันไม่เป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่มี abrasion หรือว่าแดงๆอ่ะ แต่หนูต้องนวดแล้วไม่ให้มัน turn ไปเป็น secondary ไง แต่ก็โอเคนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคชื่นชมแต่ว่าไอ้ตัว clock เนี่ย นวัตกรรมมันก็ต้องขึ้นอยู่กับหลายอย่าง อย่างเช่นน้ำหนัก ความร้อน หมายถึงปัจจัยที่มีผล
ปัจจัย ของแต่ละ
น้ำหนักการขาดสารอาหาร ความร้อนที่ก้น มันไม่ใช่มีเฉพาะการพลิกไง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือพูดง่ายให้ความเป็นธรรมกับ nurse เองว่ามันจะไป keep ตัวชี้วัดแบบไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ได้ หนูต้องมี primary อ่ะเขาเรียก primary ใช่ไหม bed sore มี4เกรดใช่ไหม primary secondary tertiary อะไรเงี้ย แต่โอเคแหละก็ถือว่าพยายามทำแต่ว่ามันก็มีปัจจัยหลายด้าน อย่างเช่น body weight เพราะฉะนั้นสันก็ต้องหา แบบประเมิน หาแบบประเมินเหมือนคล้ายๆกับ fall ซึ่งมันอยู่ใน
ใน
research เยอะแยะนะ ปัจจัยที่มีความเสี่ยงต่อ pressure sore Barthel หรือว่าอะไรนะ ใช้แบบประเมินอะไรเอา bed sore Barthel เหรอหรืออะไร
ประเทศเอง
Barthel Index ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าถ้าสกอร์สูงต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีมันไม่แฟร์กับเราเท่าไหร่หรอกในการตะแคงก็จริงอ่ะแต่มันต้องมีตัวรองเห็นปะ ที่ระบายความร้อนอย่างเงี้ยที่เขาพยายามทำอ่ะ
คืออันนี้ก็ทั้งเตียงหมื่นกว่าแล้ว
ทั้งเตียง
ใช
เตียงที่น่อนอย่างดีแต่สู้เราต้องดูแคร์
memory foam แล้วก็
ไหนลองเปิดไปตรงนู้นก็ได้อ่ะเดี๋ยวประเมินน้องมาประเมินน้องเพราะวันนี้ไม่มีญาติไงมันก็พูดไม่ได้
ผิวหนังให้ดี
อ๋อ อาจารย์อาจจะเอาประเมินญาติ เอาบทบาทของพยาบาลในการ ไม่มีญาติ น่ะเขาระดับ competence มันอ่ะตัวเองจะประเมินเขาว่ายังไง
เออแต่ ค่ะ ก็ตอนแรกก็ขอบคุณน้องเขาก่อนว่าเออขอบคุณที่ให้ความร่วมมือแล้วก็บอกวิธีการที่คิดว่าแบบ
อ่า อยู่ไหนอยากคุยอ่ะ เชิญน้องคุย อ่ะประเมินเลย
หลังจากที่ว่าประเมินคุยเราคุยคร่าวๆก็ให้ยาแล้วพี่ว่าปุ้ยทำงานได้ดีแหละนะตอนให้ยาอะไรเงี้ยนะแล้วก็ค่อนข้างเป็นผู้ช่วยดูแลคนไข้ของพี่ได้ดีอ่ะแต่ว่าพี่ก็
ค่ะ
ถ้าเรียนรู้จากวอร์ดหน่อยใช่ไหม อาจารย์บอกว่าทุกครั้งที่ประเมินเสร็จปุ๊บให้เอาแบบประเมินเนี่ยให้เขาประเมินตัวเอง
กำลัง
ก่อน เดี๋ยวเพิ่งพูด
อ่ะ
คุณนิเทศอ่ะฝึกซ้อมไว้ฝึกซ้อมไว้ให้มันคุ้นเคย
ก็ เดี๋ยวจะให้ดูว่าแบบเออปุ้ยได้ทำตามที่แบบประเมินที่พี่ทำไหมลองประเมินตัวเองดูก่อน
พูดประเมินตัวเอง
ไปก่อนได้เลย
ว่าเราได้ทำตาม work in นั้นไหม
พลิกไปได้เลย
Successor ทั้งหลายเด้อต่อไปนิเทศเสร็จ หายใจเข้าลึกๆอย่าเพิ่งพูด
อืม
ตั้งสติ <laughs> เอาแบบประเมินให้เขา <laughs> ที่ผ่านมาคุ้นเคยมากบอกมานั่งปั๊บพี่ว่านะ
อืม ก็แบบพูดเลยอะ
พูดเลย มันจะได้ไม่เหนื่อย <laughs> เนื่องจากเอาพลังงานไว้ ไปพูดกับคนที่มัน <laughs> ดื้อพูดง่าย
อืม เรียบร้อย อื
<laughs> ปุ้ยคิดว่าปุ้ยมีจุดเด่นอะไรในกระบวนการของการบริหารยา
ม
High Alert จากประสบการณ์ที่ผ่านมาของปุ้ยอ่ะ ไม่เคยมีข้อผิดพลาดที่เป็น near miss เลยใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าหายแบบไม่ผิดพลาดสมมติว่าถ้าเกิดว่าหนูไม่แน่ใจหนูก็จะ recheck กับเพื่อนนะคะมันก็มีบ้างแบบยาบางรสที่แบบว่าไม่เคย
หนูทำไง อ๋อ ใช้วิธีการ double check อย่าง
ใช่ double check แล้วก็ไม่ก็โทรถามเภสัชอะค่ะ
เคร่งครัดโอเค อ๋อโอเค
แล้วก็ confirm order ใหม่
อ่ะ พี่ปัดชมเลยทีนี้
ก็ สำหรับไอการประเมินการให้ยาของเราวันนี้พี่ว่าโอเคประสบความสำเร็จแหละแล้วก็พี่ก็มั่นใจเลยว่าน้องพี่แบบสามารถทำได้ตามหลักการที่เราพูดคุยตกลงกันไว้เนาะแล้วก็อยากให้เป็นกำลังช่วยเหลือในการดูแลตึกต่อไปได้อะแล้วก็
อืม
อยากเพิ่มการแบบกระตุ้นทีมดูแลคนไข้อีกนิดนึงบางทีอะน้องอาจจะมีเรามีหลายระดับอะมีน้องเล็กแล้วก็มี
อืม
PN อะไรเงี้ย
อืม
ต้องฝากให้เขาช่วยเราเดินดูด้วยบางทีเขาอาจจะแบบไม่ค่อยได้มาดูให้เราเพราะเขาแบบไม่ได้นึกถึงอ่ะก็อาจจะบอกว่าให้ไปดูเว็บไซต์เราทุกใจสักแต่ย้ำให้เขานิดนึงอย่างอื่นพี่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ ตอบได้ดีและทำปฏิบัติการได้ดีจ้ะ
โอเคอ่ะ ดูข้อ8ที่ปุ้ยในฐานะพยาบาล ควรจะเขียนอะไรเพิ่มไหมที่จะให้มันสามารถนำไปสู่การลงบันทึกในแบบฟอร์มที่หนูบอกว่าเภสัชเขาส่งมา พูดง่ายแหละ POI มันยังหลวมอยู่มันยังไม่ชี้นำการทำงานต้องเขียนว่าอะไร
เหมือนกับว่าบางทีพวก อาการผลข้างเคียงแบบเขามันก็ไม่ได้แจ้งมาด้วยค่ะแต่ว่าอันนี้เหมือนเราก็ต้องแบบรู้แล้วก็แนะนำญาติคนไข้อะพวกผลข้างเคียงอะค่ะ
ใช่เราต้องเขียนเพิ่มเราก็ต้องเขียนว่านะ
ใช่
เราก็ต้องเขียนว่าให้ข้อมูลแก่ผู้ป่วยหรือญาติรวมถึงอาการผิดปกติ ทีนี้สตาร์นะเนี่ยหากสังเกตพบอาการผิดปกติให้แจ้งพยาบาลและ
อืม
พยาบาลลงบันทึกในแบบ observe
ใช่
อืม
การให้ยาที่เภสัชแจ้งมา ต้องเขียนเพิ่มตัวนี้ อาจารย์กำลังจะพูดว่า work in ที่มันไม่ครอบคลุมการชี้นำการทำงานเนี่ย มันก็จะทำให้น้อง เขาไปลงบันทึกตัวนั้น
อืม
เพราะมันไม่ถูกเขียนในนี้
อืม
แต่สังเกตไหมขั้นตอนรายละเอียดมันจะมีลงไปลึกถึงขั้นชี้นำว่าอ้าวใบได้ใบนี้มาจากเภสัชไงยาวๆนั่นนะ
อ๋อ
แล้วมันจะไปถูกเขียนตอนไหนเอาในนี้ไม่มีเลย
อืมอืม
มันก็ต้องมาเขียนในตรงนี้ว่า observe หรืออะไรก็ได้นะถ้าเป็นข้อ9นะนี่ไงให้ยาผ่านเครื่อง infusion pump หรือ syringe pump เนาะข้อ7กรณีพบ เนี่ยข้อแทรกซ้อน ให้ลงบันทึกในแบบบันทึกจากเภสัชส่งมาให้อะไรเงี้ยเนี่ยต้องเขียนเพิ่มเติมนะ
จ้ะ
ใน work in ของตัวเองมีไหม
ในนี้มันไม่มี
ไอปัดลองดูที่ข้อไหน ที่จะเป็นการบอกว่าเรามีการลงบันทึกในแบบที่เภสัชส่งมาให้อะ มีข้อไหน พูดง่ายๆว่ากระบวนการทำงานทุกอย่างที่เป็น process ในวอร์ดจะต้องถูกเขียนในเอกสารทุกอัน
อืม ต้อง
มันก็ เป็นการวิเคราะห์ได้ว่าอันที่เราทำอยู่
ตรงแนวทางปฏิบัติ ต้องไปเพิ่ม
มันปรากฏใน work in ไหมไง
เพราะแต่นี้มันไม่มีต้องไปเพิ่ม
น่ะมันไม่มี ก็กลายเป็นจุดอีกอันหนึ่งที่เราเห็นมาใน3วอร์ดคล้ายคลึงกันเลย ENT อายุรกรรม ศัลยกรรม work in และแบบประเมินที่ว่าเนี่ยนะ มันไม่สอดคล้องหรือบางทีการทำงานของน้องมากกว่า work in
อืม
อันนี้คราวนี้เริ่มจะมีปัญหาแล้วเพราะว่าไอ้น้องเขาทำงานมากกว่าอันนี้ เสร็จแล้ว work in ก็หละหลวมที่ไม่สามารถชี้นำได้ว่าถ้าเกิดมันเกิดความเสี่ยงขึ้นมาฉันจะไปลงบันทึกในอะไรวะเนี่ยนึกออกไหม
อ๋อไม่มีคำตอบ
เนาะเพราะฉะนั้น ก็ถือโอกาสนะคะ3วอร์ดนี่มีความแตกต่างกันอยู่บ้างแต่ปัญหาร่วมคล้ายๆกันนั่นแหละคือ work in ไม่ครอบคลุม
ไม่ครบ
การทำงาน ลงในอะไรนะเนี่ยลงใน nurse note กับลงใบมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้อ3ยาที่มีความเสี่ยงสูงเมื่อยาที่มีความเสี่ยงสูงที่แพทย์เปลี่ยนคำสั่งการรักษาหรือมีคำสั่ง
ก็คือแพทย์ออฟยาค่ะก็
ให้รวบรวมยาส่งคืนห้องยา หมายความว่าอะไรถ้ามันเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งก็ส่งใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่ค่ะก็คือเผื่อเต็มจำนวนค่ะ
เดี๋ยวเต็มจำนวนค่ะ
เดี๋ยวมันไอ้นี่ไง
บางที อ่าไม่
เดี๋ยวเผลอไปใช้
ได้ดิบแล้วเนี่ยก็คือ
อ๋อหมายถึงว่า
มันอาจจะมียาเกินอยู่ขวดนึงที่เราเตรียมไว้ให้
บางทีไม่ค้างไว้ในสต็อกของคนไข้
เขาส่งมาเป็น one day dose หรืออะไรคือ
ต่อวันค่ะเป็นต่อวัน
ต่อวัน ที่แพทย์เปลี่ยนคำสั่งการรักษาหรือมีคำสั่งหยุดให้ยาให้รวบรวมยาส่งคืนห้องยา
คือให้คืนยา
คืนยาห้องยาไปอะค่ะ
เออเข้าใจ
อย่าเก็บไว้
อย่าเก็บไว้
เขียนภาพ
อัตราความคลาดเคลื่อนทางยาความเสี่ยงสูงระดับ AI เท่ากับ0จำนวนเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์จากการให้ยากลุ่มความเสี่ยงสูงที่มีความรุนแรงควรเพิ่มไหมอะ ควรเพิ่มตัวชี้วัดไหมถ้าเราเรียนรู้เมื่อวาน อาจารย์เน้นเนาะ2ตัวนี้เป็น clinical ใช่ไหมเนี่ยเป็น clinical อะไรนะ
อืม
KPI แต่ถ้าเป็น nurse ควรเพิ่มอะไร อัตราการปฏิบัติตาม work in 100%
อืม
เขียนเลยเดี๋ยวจะลืม อัตราการปฏิบัติตาม work in ของพยาบาล100%นั่นหมายความว่าพยาบาลทุกคนต้องทำทุกข้อนี้ทุกคน อัตราการปฏิบัติตาม work in 100%อัตราการให้ข้อมูลและเฝ้าสังเกตข้อแทรกซ้อน100%นี่เป็นบทบาท nurse ถ้าเราเขียน2ข้อนั้นมันเป็น clinical มันเป็น clinical มันไม่ใช่บทบาท nurse ทีนี้ในเมื่อไม่มีญาติ มีแต่คนไข้ที่เป็นเขาเรียก semi เนาะ semi-conscious พี่ test อันสุดท้ายก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไป
อืม
ให้ปุ้ยพูดกับพี่เจี๊ยบ สมมติว่าพี่เจี๊ยบเป็นลูกสาว อธิบายเขาซิเรื่องยาที่พ่อเขาให้
อ๋อ
ได้ค่ะเราก็จะ
สมมติเป็นลูกสาว
บอกญาติว่าของคนไข้ญาติคะพอดีของคนไข้ความดันโลหิตสูงอะค่ะทีเนี้ยหมอเขาให้ยาลด
อืม ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ร้อย
สูงเยอะงบมันเยอะมากไหมคะ
อืมอันตราย
เยอะค่ะร้อย 106 170
157
อืม
170 90
อ่า
ทีเนี้ยหมอเขาอันตรายใช่ค่ะพอดีคนไข้มีหลอดเลือดสมองแตกนะคะคือมันจำเป็นที่จะต้องให้ยาลดความดันนะ
อันตรายเยอะเนาะเยอะไหมคะอืมโอเคค่ะ อืม
เออ
ทีนี้พยาบาลให้ยาลดความดันนะคะ ทีนี้ก็ถ้าเกิดว่า ญาติอยู่ด้วยประจำก็คอยสังเกตอาการผิดปกติเช่นบริเวณที่แทงเข็มอะค่ะมีรอยเป็นรอยแดง ขึ้นมาหรือว่าบวมให้ไปแจ้งพยาบาลทันทีนะคะ
ได้
อืม อ้าวนี่เมื่อวานเนาะเมื่อวานนี้ไปบอกแล้วน้องบอกว่าให้รอก่อนนี่ล่วงมาเวียนบ่ายเลยยังไม่ได้เปลี่ยนให้เลยไปบอกแต่เวียนเช้านู่น
หนูก็ถ้าเกิดไปดูคนไข้หนูก็จะสมมติว่ายังเป็นเข็มเดิมใช่ไหมคะ
อืม
อืม
หนูก็จะออฟเข็มแล้วก็แทงใหม่แล้วก็จะให้ไอตัวประคบเย็นนะคะ
หนูจะพูดอะไรกับเขาหน่อยไหมเพราะว่าทีมเราอ่ะมันไม่ใช่ปุ้ยหรอก
บอกยากไหม
ญาติ
แต่ทีม มันไม่มาแก้เขาก็เลย complain
อืม
อ๋อหนูก็จะบอกว่าเดี๋ยวพอดีคน
ปุ้ยจะบอกว่า เนี่ยเมื่อวานนี้ก็พูดอย่างนี้แหละพอพี่ไปบอกบ่ายสองก็นู่น มาแทงให้อีกทีเกือบ5 โมงแล้ว
ถ้าญาติไม่บ่นนะคะหนูก็จะบอกว่าขอ
ญาติไม่บ่น
ขอโทษ
อันเนี้ยเขาบ่นกับเราแล้วอันนี้เขาบ่นแล้ว
หนูว่าขอโทษนะคะพอดี
อ่า
คือยาความดันอะมันมีผลข้างเคียงอาจจะทำให้แบบว่าเส้นมัน อักเสบได้ค่ะเอาพูดภาษาชาวบ้านอะทีเนี้ยเดี๋ยวจะขออนุญาตแทงใหม่อีกข้างหนึ่งนะคะทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นรอยแดงคือญาติไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวพยาบาลจะเอาไอ้ตัวประคบเย็นอะมาให้
อ่าอ่า อ่าอ่า
อืม
ประคบอะค่ะ
ได้
คือเราจะค่อยใช้โคแพ็คประคบ
อืม คือข้ามไปไม่ต้อง clarify
ค่ะ
คือประมาณว่าถ้าญาติเขาไม่บ่นมากกูจ้วงไปอันอื่นเลย
ไม่ต้องพูดเยอะเลย
<laughs> ไม่ต้องไปท้าความมากอะ
ขอโทษคำเดียวเลยค่ะ
<laughs> ขอโทษก่อน
ขอโทษอย่างเดียวค่ะขอโทษไว้ก่อน
ขอโทษแล้วก็ทำเลยค่ะ
เออแล้วก็จบแล้วก็ข้าม
<laughs>
ใช่ค่ะ
ไปใช่ไหมเออเออ
แล้วก็ให้การพยาบาลต่อเลย
แล้วแบบเยอะๆนี่คือในแบบไหนที่ว่าปุ้ยเจอ เวลาญาติเขา
อ๋อ
complain แล้วเขาไม่
เขาก็จะแบบ complain แบบพูดย้ำๆกับสิ่งตรงเนี้ยที่แบบว่าเรามาทำช้าอะไรเงี้ย
เมื่อไหร่จะลงหนูดิ เออโอเคโอเค เออเออแล้วปุ้ยทำยังไงเวลาเจอกลุ่มนั้นนะ
ใครเข้าไปก็จะพูด
ก็ขอโทษบางทีก็จะเราก็ต้องแก้ปัญหาให้เขาอะค่ะ <laughs> ใช่
เออก็รีบทำรีบทำแล้วก็รีบออกจาก field
ใช
เขาเรียกว่าจัดการ
่
sign symptom ไปเลยเนาะคือไม่ต้องเยอะใช่ไหมแต่มันก็
ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
เคยมีอยู่ใช่ไหมเวลาเขา complain ก็ถูกต้องใช่ไหม
ก็มีบ้าง
ถูกค่ะ
เราไม่ได้ไปเปลี่ยนบางทีเรายุ่งใช่ไหม
ค่ะ
บางทีเราก็
คือสั้นๆแล้วก็ข้ามไปทำเลย
ใช่
จะได้ไม่ต้อง
ไม่ต้องอธิบายเยอะค่ะ
เสียอารมณ์อืม
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมากเรื่อง
โอเค
พูดมากก็มากเรื่อง
ทีนี้ดู detect นะ เพราะคนประจวบคือถ้าพูดมากก็ต่อยาวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออเออดีเพื่อเป็นการไม่ใช่อะไร
ลดแรงปะทะด้วย
จะได้ประเมินดูว่าเวลาจะ
ใช่
detect ว่าเฮ้ยมันขึ้นต่อไหมหรือจะร้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราข้ามไปเราจะได้บอกน้องเราด้วยไง
ใช่
เหมือนเมื่อกี้ไอ้น้องที่อยู่เคาน์เตอร์ชื่ออะไรไม่รู้ หน้าตาน่ารักน่ารักสวย
อ๋อแคดดี้แคท
แพตตี้
ๆเอออันนั้นไปขอแมส
แคดดี้
ทีนี้ด้วยความไม่ได้ดูไม่ทันได้เงยหน้ามันคงคิดว่าเป็นญาติ ยังไม่ได้ซื้อเลยค่ะ
<laughs>
สัญชาตญาณออก
จะไม่รู้
ขอแมสหน่อยค่ะอะไรเงี้ยนะไอ้นี่ไปแบบพรวดพลัดไงมันก็ไม่ได้ทันได้มองนะยังไม่ได้ซื้อเลยค่ะ เลยบอกคนสวยอาจารย์ขอแมสแต่ว้ายตายแล้ว มันก็น่ารักนะพี่ไปเอามาเลยบอกนี่ออกตามสัญชาตญาณเลย ก็เลยบอกว่าลืมตาขึ้นมาสบตาดูก่อนว่าใครมาตรงนี้อย่างเงี้ยนะ กำลังยุ่งมากเลยเขียนด้วยว่ายังไม่ได้ซื้อเลยค่ะอะไรเงี้ยตั้งแต่เมื่อวาน เลยบอกว่าแบบเป็นกันเองมากเลยครูก็จะไปเจออะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะไปสำหรับปัดเนาะปัดก็เป็นคนที่ เป็น head ที่เหมาะสมกับสันนั่นแหละคือเขาก็ค่อนข้างนุ่มนวลไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอกก็คือเพิ่มเรื่องของถ้าเป็นคนพูดน้อยถ้าเป็นคนพูดไม่เก่ง ก็เน้นเอกสารก็แล้วกันแล้วก็ observe เอาเพราะว่าพี่เขาก็เป็นคน soft แบบเป็นผู้นิเทศที่น้องก็จะไม่ค่อยมี ประเด็นอะไรหรอก เป็นผู้นิเทศที่ใจดีเป็นผู้นิเทศที่ soft มันก็จะได้ความร่วมมือ น้ำเสียงบุคลิก อะไรอะสีหน้าแววตามันสอดคล้องกัน ใช่ไหมซึ่งมันก็อาจจะไม่ใช่แบบไหมไหมก็ไม่ใช่แบบนี้แล้วเขาก็ต้องเป็นแบบนั้น พี่กำลังจะเน้นว่าใครเป็นยังไงให้เป็นธรรมชาติแบบนั้น แต่ต้องเน้นหลักการว่า เมื่อนิเทศเสร็จต้องมาให้เขาประเมินตัวเอง เพื่อที่เราจะเก็บหลักฐานนี้ว่ามันมีการขึ้นของสมรรถนะหรือไม่แค่นั้นแหละ ทีนี้ลีลาในการเติมในการสอนในการเสริมก็แล้วแต่ไม่มีปัญหา แต่ขอให้เอาหลักการให้ได้ก่อน ส่วนเทคนิคลีลาเราจะรู้ดีเนาะเพราะบางทีอาจารย์มาแค่ช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้เห็นทั้งหมด ในน้องตัวน่ะ เพราะบางคนมันก็จะมีเราจะรู้จักกันมาใช่ไหมล่ะว่ามันจะประมาณไหนอะไรเงี้ย และอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการนิเทศแต่สำคัญที่สุดก็คือว่าต้องพาน้องไปทำ nursing care อันนั้นที่เตียงเสมอนะ เขาเรียกว่าให้มันทำให้ดูให้จริงอ่ะไปที่ bedside อ่ะเพราะอะไร เพราะว่า อย่างนั้นก็เป็นการเพิ่มชั่วโมงทางการพยาบาล เพราะปกติวิสัยเธอก็ไม่ค่อยลุกอยู่แล้ว ฉันก็เลยจะอาศัยช่วงนิเทศนี่แหละให้พาเธอไปบ้างนึกออกไหมเพราะมันจะมีตัวชี้วัดที่พี่เนียนพูดเมื่อวานใช่ไหม ชั่วโมงทางการพยาบาล nursing care hour per patient day เวลาจำแนกประเภท5ต้องการชั่วโมงทางการพยาบาล12ชั่วโมง per day แต่น้องคนสวยของคุณเดินไปแค่6คำว่าเดินไปแค่6ก็คือปึ๊บให้ยาก็วิวออกมา suction ก็วิวออกมาไม่ครบ แต่ก็อยากจำแนกเป็น5เพื่อจะเอาตามกำลังคน ถ้าคุณเป็น head คุณจะนิเทศว่ายังไง คือ in charge เนี่ยก็จำแนก5จริงๆมันควรอยู่4นะ จำแนก4เป็น5เพื่อจะเอาคนอยู่เยอะๆและเวลาจะให้ชั่วโมงจริงให้เป็น nursing care ก็ไม่ไปก็ไปน้อย
บทบาทพยาบาลเพิ่มขึ้น
เออ ควรจะพูดว่าอะไรเอาน้องน้องไหมควรพูดว่าอะไร
ไม่ใช่ว่าส่งยาแล้วกลับ
กรณีจำแนกเป็นห้านอกจาก error 4เป็น5ยังไม่พอเดินไปก็ยังเดินไปน้อยอีก
เวลาที่เข้าหาคนไข้ให้มี คือให้ถือว่าเราเข้าไปแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆเพิ่มตรงนี้เข้าไป
พี่ว่าควรเพิ่มนะ nursing therapeutic บำบัดนะ แล้วสิ่งที่จะช่วยได้มากที่สุดก็คือเรื่องการนิเทศนี่แหละ ต้องพาไป
ไปฝึกเขา
ทำเพื่ออย่างน้อยก็กระตุ้นไป
แล้วได้ฝึก
ไม่ได้มากก็เอาน้อยๆไปก็ไปพาไปนั่นแหละ สังเกตไหมครูจะพาไปที่ตลอดเลย ไปดูคนไข้ มันเป็นหนทางหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นให้น้องไปเจอคนไข้เนี่ย เพราะปกติเขาก็อยู่ใน living room อยู่แล้วไง เขาหย่อนยาปั๊บเขาก็เข้าเห็นไหม เขาไป suction เขาก็เข้า
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่ว่ากันหรอกเพราะมันเป็นน้องรุ่นใหม่
เป็นที่ที่ปลอดมันเป็นที่ปลอดภัย
ตัวเองก็ค่อยหล่อหลอมกล่อมเกลาไปใช่ไหมว่าให้ทำนู่นทำนี่ มันขึ้นอยู่กับ head นั่นแหละ พูดง่ายพาลุก พา quick round พาเยี่ยมตรวจอะไรอย่างเงี้ย มันถึงพอจะไปได้บ้างไง แต่เรื่องนี้ต้องอาศัยเวลานะ ถ้าเกิดอุดมการณ์เราไม่หนักแน่นพอเราเป็นผู้นิเทศที่ไม่หนักแน่นนะน้องเราก็อย่างว่าแหละ เพราะฉะนั้นอยากให้น้องเป็นยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น มีแค่นี้แหละ อ่ะ ไป ICU ทีนี้